ผมได้เปิดรับสมัครสมาชิก ช่อง Director Silapachai ดังนั้นถ้าใครสนใจและอยากจะสนับสนุนสร้างเครดิตให้กับผมก็สามารถสมัครได้โดยกดปุ่มข้างล่างนี้ครับ สมัครจะร่วมในการเป็นสมาชิกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยรักและห่วงใย ช่วงนี้ พี่น้องไทยจิตใจไม่ค่อยสบายกันใช่ไหมครับ เพราะรัฐบาลที่โฆษณาว่าเจ๋ง เอาเข้าจริงมีแต่ราคาคุย เนื้องานไม่เป็นสับปะรดคุย พึ่งอะไรที่เป็นเนื้อเป็นหนังไม่ได้ นอกจากดีปี๊บที่ว่างเปล่าไปวันๆ ขณะที่ปัญหาปากท้องชาวบ้านเป็นสงครามชีวิต ไม่ปานหนังญี่ปุ่นเรื่องโอชินที่เคยฮิตในช่องสาม แต่รัฐบาลเพื่อไทยของตระกูลชินที่คุยว่าเรารู้เราทำ แต่ปีกว่าทำอยู่เรื่องเดียว เรื่องกู้มาแจกกระจุกแล้วกระจายหนี้ไปทุกหัวคนไทย ตอนนี้ขาหุ้นทั้งหลายต้องตื่น ฝรั่งหัวดำที่ซื้อช่วยกันประโคมว่า ทุนนอกเป็นแสนล้านไหลเข้าตลาดหุ้นไทยนั่นนะ ตอนที่ว่าทุนนอกไหลเข้า ค่าบาทอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อหนึ่งเหรียญสหรัฐ ตลาดหุ้นเขียวงามตาสร้างภาพงามสง่าทุนนอกเชื่อมั่นรัฐบาลไทย แพทองธารขึ้นเป็นนายกปุ๊บ หุ้นขานรับทะลุฟ้าปุ๊บ เดือนเดียวขึ้นไปร้อยกว่าจุด เงินนอกไหลเข้าส่วนหนึ่ง เฟดลดดอกเบี้ยตั้งจุดห้าศูนย์อีกส่วนทำบาทที่เคยอ่อนให้แข็งขึ้น จาก สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อหนึ่งเหรียญ ก็แข็งขึ้นไปที่ สามสิบสอง กว่าต่อหนึ่งเหรียญ ถ้าพินิจกันสักนิดก็จะพบว่าช่วงนี้ ฝรั่งหัวดำรวยกระจุกพาติดดอยกระจาย โดยขายหุ้นที่ลากขึ้นไป แล้วนำเงินจากที่ขายหุ้นได้ ไปซื้อดอลลาร์ที่เคยขายแพงๆ ตั้ง สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาท แต่ซื้อกลับได้ในราคาที่ถูกๆที่ สามสิบสอง บาท แล้วทยอยขนดอลลาร์กลับออกไป ฉะนั้นที่โอยโอยบาทแข็งกันตอนนี้ โอยเบาๆได้แล้ว เพราะผมเชื่อบาทน่าจะค่อยๆเป็นมะเขือเผาต่อจากนี้ ดูที่น่าสนใจดีกว่า จะเห็นว่าฝรั่งหัวดำในรายการนี้มันฟันกำไรไปสามต่อ ต่อแรกขายดอลลาร์ซื้อบาทหนึ่งเหรียญได้ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาท นำมาซื้อหุ้นปั่นไทยเป็นตลาดหุ้นทิพย์ ต่อที่สอง กำไรจากหุ้นที่ซื้อถูกแล้วขายแพง ต่อที่สาม เอาทั้งทุนและกำไรในรูปบาทไปซื้อดอลลาร์คืน ตอนขายดอลลาร์แลกบาทได้เหรียญละ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาท แต่ตอนซื้อดอลลาร์กลับใช้เงินบาทแค่ สามสิบสอง บาทกว่าก็ได้ดอลลาร์กลับคืนแล้ว หนึ่ง ดอลลาร์ สรุป พี่ไทยเสียท่าให้ไทยด้วยกัน แต่หัวใจตลบตะแลงที่แปลงเป็นฝรั่งหัวดำทำเป็นทุนนอกไหลเข้าฟันกำไรไปสามต่อ ใช้เงินจริงไม่ถึงแสนล้าน ปั่นกระแสว่าเงินทุนนอกไหลเข้าตลาดทุนไทย แค่นั้นพวกแมงเม่าแมงดดก็ตูดสั่นตามแห่ซื้อตาม ตอนนี้ฝรั่งหัวดำขนทุนบวกกำไรไหลออกรวยแบบเบิดเบิดไป พวกแมงเม่าแมงดด ชักลอกแหลกบ้างร้องในใจ นึกแล้วเชียวว่ามึงต้องต้มยำกูเหมือนตอนต้มยำกุ้ง ตอนนั้นพวกมึงเอาข้อมูลภายในว่ารัฐบาลจะลดค่าเงินบาทไปกว้านซื้อดอลลาร์ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาทไว้ล่วงหน้า พอประกาศลดค่าเงินบาทตูม จากดอลลาร์ละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก บาท ถูกเป็นขี้ พรวดขึ้นไปที่ดอลลาร์ละ ห้าสิบ กว่าบาท แพงกว่าทอง แก๊งอินไซด์ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลรายนี้ ฟันส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยนได้ไปโกงแบ่งกันหลายพันล้านแค่ข้ามวัน ฝรั่งหัวดำที่ว่าเข้ามาปั่นตลาดเพื่อต้มยำกูไกลๆขณะนี้ดูให้ดีเถอะ มันมาลีลาเดียวกันกับแก๊งต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เปียบ ปี สี่สิบ มันรวยจากใช้ข้อมูลภายในขายบาทไปซื้อดอลลาร์ถูกๆดักหน้า ปี หกเจ็ด มันแปลงโฉมเป็นฝรั่งหัวดำได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่อง เงินก็อย่างที่บอกไป กล่องก็คือสร้างภาพรัฐบาลว่านักลงทุนเชื่อมั่น นี่คือวูบวาบจากไฟไม่ฟางที่ผมอยากจะบอกว่า อย่าไปหลงว่าที่สว่างวูบในท้องฟ้าแล้วหายวับไปกับตาคือทางช้างเผือก มันไม่ใช่ มันคือทางหายนะทางเศรษฐกิจและสังคมบริหารต่างหาก อย่าว่าแต่เราเราชาวบ้านที่ยังมึนตึบว่าเป็นรัฐบาลมาปีกว่า รัฐบาลเพื่อไทยมีนโยบายเป็นทิศทางนำประเทศไปทางไหนก็ยังไม่ชัดเลย ที่ชัดมีแค่สองเรื่อง กู้มาแจกกับจะแก้รัฐธรรมนูญ เท่าที่ผมสังเกต ทั้งคนเพื่อไทยและพรรคร่วมเองก็ยังไม่ตกผลึกพอๆกันว่า รัฐนาวาที่ทักษิณประกาศเป็นผู้ครอบครองนายกจะนำประเทศขึ้นจากเหวเศรษฐกิจและปัญหาสังคมด้วยยุทธศาสตร์ไหน หรือจะนำประเทศไปขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เก้าสิบเก้า ปี ฝนมาฟ้าถล่ม ดินสไลด์ ทับบ้านเรือนจมเลน กระทั่งวิบัติภัยจากรถบัสนักเรียนไฟไหม้ จนเป็นโศกนาฏกรรมเมือง นี่แค่ปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็นบททดสอบวิสัยทัศน์ผู้นำ และประสิทธิภาพการทำงานประสานเป็นทีมของรัฐบาล ถ้าคะแนนเต็มสิบได้ สี่จุดเก้า ก็เรียกว่าหืดแล้ว ทุกคนทุกหน่วยทุกกระทรวงมีความตั้งใจและจริงใจในปัญหา ก็อย่างว่าแต่ละคนต่างมีเขตแดนอำนาจของตัวเอง เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เช่นกรณีน้ำป่าไหลทะลักท่วมแม่สายเชียงรายเป็นต้น ทุกคนรุมช่วย แต่ต่างคนต่างช่วย ในขณะที่ต่างคนต่างรู้ปัญหาไปคนละทางสองทาง การรุมช่วยมันก็ไม่ต่าง มึงดึงไปข้างหน้า กูดึงไปข้างหลัง ลงท้ายฉีกแควกทั้งข้างหน้าข้างหลังพังเปล่า การจัดทัพรับศึกตอนนี้ของรัฐบาล ดูเหมือนนายภูมิธรรมเวชยชัย ผู้มีบทบาทเป็นนายกน้อยรับหน้าที่ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม หรืออักษรย่อสปช.อยู่ในทำเนียบ มอบให้นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเป็นประธานสปช.ส่วนหน้า ส่วนพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผู้บัญชาการดูแลสถานการณ์ในพื้นที่ มันต้องกี่ขั้นกี่ตอน และใครคนไหนเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จในการสั่งการกันละเนี่ย ผมว่าแบบนี้ไม่ได้เรื่องหรอก นายกต้องมอบดาบอาญาสิทธิ์ โดยมอบให้ใครสักคนที่รู้ปัญหารู้พื้นที่เป็นผู้บัญชาการสถานการณ์ และตั้งศูนย์บัญชาการขึ้นที่นั่น ตัวผู้บัญชาการต้องไปกินนอนอยู่ที่นั่นเลย ถึงจะได้เรื่อง ในตำบลอำเภอหนึ่งๆที่น้ำท่วม บ้านเรือนตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง มีคนติดอยู่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ตรงไหนบ้าง คนอยู่ในทำเนียบในจวนหรือในตัวอำเภอตัวจังหวัดจะรู้ไหม หน่วยอาสาที่ไปช่วยนำข้าวปลาอาหาร เขาจะรู้หรือว่าจะไปแจกที่ไหน คนติดค้างอยู่ตรงไหน และจะไปให้ถึงได้ทางไหนอย่างไรกัน ก็มีแต่ใจที่เข้าถึง แต่ตัวและของไปไม่ได้ ไปไม่ถึงหรอก ก็ต้องกองเอาไว้ น่าเสียดาย ข้าวปลาอาหารเน่าเสียหมด นักการเมือง สื่อ หรือใครต่อใคร ก็ไปถึงเฉพาะที่ถ่ายรูปได้ ของกินของแจกก็ถึงเฉพาะคนที่รอดแล้ว แต่คนที่กำลังรอจะอดตาย ไม่มีใครเข้าไปถึงเลย นี่คือโจทย์ต้องคิดต้องแก้ด่วน ทุกปัญหามันต้องมีศูนย์รวม และผู้บัญชาการพื้นที่ก็แจกงานไปสู่เป้าหมายทันที และทั่วถึง โดยไม่ต้องมีคำว่าขั้นตอนตามลำดับชั้น คนนอกพื้นที่ไม่รู้ถึงภูมิศาสตร์แต่ละท้องที่ ถ้าเป็นสงครามส่งทหารไปเท่ากับส่งไปตาย นี่เหมือนกัน ถ้าไม่รวมศูนย์ทุกหน่วยอำนาจ หน่วยอาสา ทุกความช่วยเหลือ ทุกสื่อสารการติดต่อ มาไว้ที่ผู้บัญชาการผู้มีอำนาจเต็ม ต่างคนต่างช่วย ต่างคนต่างทำไปแบบนี้ ผลลงท้ายที่ช่วยกัน หนึ่งร้อย จะได้ผลแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ สงครามน้ำในภาคเหนือ เชียงรายเชียงใหม่ ยังไม่จบง่ายหรอก ถ้ารัฐบาลดีแต่สั่ง ดีแต่แถลงอยู่แบบนี้ แม่สายเชียงราย จมน้ำจมเลนไปนิรันดร์แน่ สงครามเศรษฐกิจ สงครามภัยธรรมชาติ ก็เรียงลำดับให้ดูแล้ว และที่จะเตือนให้รัฐบาลตระหนักและวางกระบวนทัศน์ คือเราจะแปลงวิกฤตที่จะเกิดในระยะอันใกล้ ให้ไทยเป็นเศรษฐีสงครามได้ยังไง รัฐบาลต้องเตรียมการด่วน เพราะสงครามจริงโลกใบนี้หนีไม่พ้นแน่แล้ว ต้นเดือนพฤศจิกาเลือกตั้งสหรัฐ ได้ตัวประธานาธิบดีคนใหม่เสร็จสรรพ ยุโรปตะวันออก ยูเครน รัสเซีย ตะวันออกกลาง อิหร่าน อิสราเอล เขาเอากันแน่แล้วพี่จ๋า ฉะนั้นช่วงสงกรานต์ปี หกแปด น่าจะเป็นทั้งสงกรานต์สาดน้ำและสงกรานต์สาดเลือด ไหวไหมนายกแพทองธาร เดือนกว่าก็เสียน้ำตาจากปัญหาบีบคั้นไปบ้างแล้ว ทนไปอีกหกเดือนให้ถึงสงกรานต์ก็ไม่รู้จะต้องเสียน้ำตาไปอีกสักกี่หยด ที่พูดเนี่ยก็ห่วงจากจริงใจ เพราะผมมองไปถึงปลายตีนฟ้าข้างหน้าแล้ว บอกได้คำเดียว ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ